กินหมดนะครับอัดนัน วีระเทพเปิดมาข้ามหลอกสวยแล้วได้จริงลูกนี้ปัดปลายมือครับ จังหวะซัดของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้โห โชว์ super save เลยครับจังหวะนี้
มองซ้ายมองขวาพิชายังเก็บบอลไว้กับตัว ให้มีซาเยฟ เข้ากลางมาครับวีระเทพ ลองยิงไกลลูกนี้ปลายมือครับครึ่งแรกก็เซฟลูกยิงไกลแบบนี้ของอดิศักดิ์มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
การทำชิงกันของขอนแก่นแม่นมากแล้วเอาแล้วครับ ตัดบอลมาได้ มาตรงนี้ลองยิงบอลตกพื้นแต่ว่าก็ไปตรงตัวทางด้านของขวัญชัยนะครับ ลูกยิงไกลของอิสลามี
เสียงนกหวีดมาอ้าวมีเปิดลูกนี้เข้าไปคลาโตโอ้โหแต่สุดท้าย มงไปแล้วไปเข้ามือนะครับของทางขวัญชัย ที่ภาพลากมาหยอดเข้ามาตรงกลางหาจังหวะรัชนาถรัชนาถยิงลูกนี้โอ้โหยังไปติดเซฟของขวัญชัยครับ แม่ทิ้งตัวรับมือเดียวเลยครับลูกนี้ เปิดขวาเข้ามาลูกนี้บอลตกมาแล้วก็ดานิโลล็อกมายิงโอ้โห ยังไปติดเซฟของขวัญชัยครับแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งอ้าวคราวนี้เข้าเลยครับโอ้โหเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับสุพรรณบุรีไล่ตีไข่แตกมาได้นะครับจากรัชนาถหรือเปล่าเดี๋ยวดูรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับ โอ้โหลูกนี้นี่ดูเหมือนว่าจะเซฟได้แบบมหัศจรรย์แล้ว
พีรพัฒน์เปิดจัดมาลูกนี้คาเตอร์เบิ้ลขึ้นแล้วจริงทันทีอ้าวโหปัดปลายมือครับแม่ รวมรวมสามสิบหลา
กิติพงศ์จิ้มมาให้ไดสเกะซากาอิ ไดสเกะซากาอิไหลมาเอเลียนโดรดึงจังหวะไว้นิดนึงแล้วไหลเข้ามาตรงกลางได้ยิงลูกนี้ชยวัฒน์มาแต่มันไปตรงตัวแล้วเบาครับ เอาบอลมาที่สรายุทธ เปิดยัดเข้ามาตรงกลางได้แม่นเอาละครับลูกนี้หยอดออกมาทางด้านขวา เอาครับชยวัฒน์เกี่ยวได้แล้วเปิดเข้ามาเอ้าลูกนี้รับหลุดโอ้ยดีว่าเอเลียนโดยังมาไม่ทันนะครับขวัญชัย เอาละครับดักมาได้ชยาวัฒน์ออกมาทางซ้ายพุทธไสยต่อมาให้กับชยาวัฒน์ คืนกลับมาที่พุทธไสย และหยอดโด่งๆเข้าไปลูกนี้เข้ามือครับของผู้รักษาประตูขวัญชัย
จังหวะสุดท้ายก็ยังดูขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับทั้งสองทีม
เอเลียนโดนี้ต้องลงมาล้วงบอลต่ำเลยนะครับเอเลียนโดเปิดเข้าไปตรงกลางเอาละครับทะลุขึ้นมาเจริญศักดิ์พาบอลหลุดเข้าไปหลุดเดียวแล้วลูกนี้ชิปเอาเข้าไหมไม่เข้าครับโอ้โหขวัญชัย เอาครับเป็นเตะมุมนะครับของสมุทรปราการโดยยูโตโอโนะ เอาซ้ายหยอดเข้ามาโหม่งแล้วลูกนี้โอ้โหคว้าไว้ได้จากเส้นนี้ครับขวัญชัยอ้าวแล้วลูกนี้ ไปโดนกระแทกโดยอลิซาลิโฟวิช พีทีประจวบเหลือสิบคนและเสียฟรีคิกให้กับสมุทรปราการ จังหวะนี้เปิดไปโดโนะเอ้าโอ้โห ขวัญชัยสมาธิยังดีครับขนาดมีตัวโฉบมานี่แกบอลถึงเจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์โยกเจริญศักดิ์หาจังหวะเปิดอยู่เปิดได้และลูกนี้ได้มงมาแต่ว่าบอลมันไปตรงตัวครับลูกโมงของทางชยวัฒน์ เจอกับเอกนัท เอเลียนโดรมาให้กับไดสุเกะซากาอิ ยอดโดงโดงมาเข้ามือของขวัญชัย และขวัญชัยก็ฉวยโอกาสสวนเร็ว มีแค่วินเล่นโมต้าคนเดียวไม่ไหวครับ พุทธไสยออกขวามาที่นพพล นพพล เปิดหักข้อเข้ามาตรงกลางหาจังหวะยิงได้ลูกนี้เจริญศักดิ์โอ้โหแล้วจังหวะซ้ำมีฟาวไปแล้วครับชยวัฒน์ไปทำฟาวอัดนันนะครับ ยังลากมาอยู่ แล้วคืนกลับมาไดสเกะออกซ้ายเปิดเข้าไปลูกนี้ได้มงแล้วก็โอ้โหปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหลูกนี้
ให้ตรงนี้ ไม่คลิกครับแต่ว่าโบลี่ดูความขยันของยานิกโบลี่ครับ โบลี่จ่ายเลาะเส้นมาตรงนี้แล้วกรกฎได้พาสมาตรงนี้มีโอกาสของทวินคืนให้กับเจนนิโบลี่โอ้โหซัดลูกนี้ติดเซฟของขวัญชัย สุขล้อมครับ กรกฎวางซ้ายลูกนี้ครับแล้วโบตกพื้นตกพื้นตรงนี้ได้เกี่ยวด้วยนะครับแต่ว่ามันโดนไม่เต็มเท่าไหร่ ปวอนจับบอลแล้วหลุดเท้าเกมสวนสวนตรงนี้มงเหมือนกัน ศิริศักดิ์ ขวัญชัยคว้าไว้ได้ครับ แล้วสวนเลยครับพีทีประจวบ ผู้สินย้อนกลับไปเป่าครับจังหวะนี้มีการทำฟาวล์เกิดขึ้นนะครับ
ทำทางไปอภิชาติเลือกเล่นเองแล้วก็ไปโดนโกซุนกีสกัดได้ บอลมาถึงบดินทร์บดินทร์แตะลงมาบดินทร์ลูกนี้ยังลากไปเองบดินทร์กระชากเข้าไปบดินทร์เข้ากรอบเขตโทษแล้วบดินทร์ยิงโอ้โหติดเซฟ ตั้งท่าจะเปิดกระชากต่อเอาครับไปถึงเส้นหลังแล้วก็เปิดลูกนี้เข้ามามงตั้งมาโอ้โหปัดทิ้งเข้าไปได้ครับขวัญชัย เอาครับลากตัดเข้ามาโบนินยาหลอกเข้าซ้ายยิงไม่ได้มาถึงทางโอ้โหบดินทร์ แปรลูกนี้นี่น่าผิดหวังนะครับจังหวะของโกสกีนี่ไหลมาให้แล้วไขว้มาให้ ปาตินโยมาที่ศิวกร ศิวกรแต่งเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหก็ยังโดนปัดทิ้งไว้ได้อีกครับ มาใหม่อีกทีหนึ่งบดินทร์ คือกลับมาที่ฟิลิปโรเลอร์ เปิดมาเสาแรกก็โดนดักโดยสหรัฐ บอลตกมาบดินทร์อีกครั้งหนึ่ง ไหลเข้ามาตรงกลางและลูกนี้โกซุกี้ยิงไปโอ้โหยังเซฟอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดต่อก็ยังไปเข้ามือของขวัญชัยปาตินโยไหลเข้ามาโกซุนกีมาที่ปกรณ์ปกรณ์ยอดลูกนี้เข้ามือของขวัญชัย
ต่อบอลกันได้หลายจังหวะนะครับแต่สุดท้ายไม่ได้จบครับ
ลูกฟรีคิกครับของท่าเรือ ปกรณ์เปรมพัก เปิดเข้ามาเสาแรกแล้วก็โอ้โหลูกนี้ปัดได้ครับ แม่ดาบิดโรเชล่าเข้าไปชาร์จ มาเรื่อยๆแล้วเปิดมาให้ฮาเวียร์ปายิโยจับแล้วต่อบอลมาให้โบนิญญาโบนิญญากระชากเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โหไปติดติดเซฟอีกครับติดมือของขวัญชัย ไทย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 